สวัสดีครับผมวิน ต่อจากนี้ผมจะเป็นคนเล่าเรื่องนี้เอง ขอให้ทุกคนฟังให้ดี เรื่องนี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้เจอมา ถ้าเช่นนั้นแล้วขอให้ทุกคนโชคดี ไม่มีใครเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
อืมไม่น่ามีใครเห็นนะพี่แล้วเราต้องทำไงเนี่ยกับศพเนี่ย
มันก็ต้องฝังแหละขุดทางพลาดถึงขนาดนี้แล้วอะ
โอ้ยเอาพี่ฝังเลย
พี่กบอะนะ
กบเลยกบเลยพี่กบเลย
ไปสบายซะนะ
โอ้ยแล้วเราก็มองไม่เห็นด้วยเนี่ยพี่
ช่างมันเถอะเฮ้ยโน่ข้างหลังมีวัดอยู่
เฮ้ย
เขาไปทำบุญให้เขาหน่อยไหม
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ได้ทิ้งรถไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยมาเอา
โอ้ แต่ตรงนี้มันแปลกๆมันน่ากลัวยังวะพี่
เออช่างมันเถอะถือว่าทำบุญให้คนตายแล้วกัน หลังจากที่พวกเขาสองคนได้ฆ่าคนเสร็จ ทั้งสองก็ได้เดินเข้าวัดไปแต่หารู้ไหม สิ่งที่พวกเขาจะได้เจอต่อไปนี้ มันคือผลการกระทำของพวกเขาเอง
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรน่ะ
ฮะ ก็นอนไง
ใครอ่ะ
เฮ้ย
อะ เข้ามาทำไมเนี่ย
เออมา
ใครอ่ะ
เป็นใครอ่ะ
คุณเป็นใครอ่ะ
หลังจากที่วินได้เข้ามาในวัดแล้ว วินและจีโน่ได้เจอกับพวกเด็กวัดและพวกที่มาทำบุญ แต่กลับไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เต็มไปหมดทั้งวัด วินรู้สึกสับสนก็เลยเรียกจีโน่ให้ออกมาคุยข้างนอกไอโน่มาคุยกับพี่ข้างนอกหน่อย พี่ว่าแปลก
เออผมว่าแปลกๆว่ะใช่คนเหรอวะพี่
ไม่รู้อะ โน่พี่ว่าเราหนีกันเถอะ ทั้งสองคนก็เลยเริ่มที่จะหนี แต่พวกเด็กวัดได้วิ่งเข้ามาห้าม และมีเสียงเด็กวัดคนหนึ่งได้ตะโกนขึ้นมาว่า
พวกคุณจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ เพราะว่าที่นี่มีกฎอยู่ทั้งหมดอยู่10 ข้อ คุณพร้อมรับฟังไหมครับ ข้อที่1ถ้าได้ยินเสียงระฆังจากที่ที่ไม่ใช่วัดโปรดระวังอันตรายเอาไว้นะครับ เสียงระฆังจากวัดจะดังทุกๆตอนเที่ยงคืนของทุกวันเท่านั้น ข้อที่2ในทุกๆ 5-6 ชั่วโมง คุณต้องออกมาทำความสะอาดโบสถ์ ถ้าคุณไม่ทำตาม จะเกิดหายนะ ข้อที่ 3 คุณต้องคอยเข้าไปเช็คพระพุทธรูปที่อยู่กลางป่าช้า ถ้าพระพุทธรูปหันหลังให้คุณแปลว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณจำเป็นต้องกั้นหายใจ เพื่อจะเดินกลับวัดให้ไวและคุณต้องจุดธูปเพื่อเป็นการบูชา ข้อที่ 4 ห้ามจับของในเจดีย์เผาศพ เป็นอันเด็ดขาด ข้อที่ 5 ห้ามออกนอกบริเวณวัดณขณะเวลา 19 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาเป็นอันเด็ดขาด หลังระฆังดังจนถึงเช้า เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาของคนตาย ข้อที่ 6 ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำห้ามเข้าห้องน้ำหมายเลข 3 เป็นอันเด็ดขาด และโปรดรักษาความสะอาดหลังใช้งาน เพราะผีและความสะอาดจะจ้องเล่นงานคุณอยู่ตลอด ข้อที่ 7 ห้ามคุยกับพระสงฆ์ทุกๆรูปไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม เพราะว่าวัดเหล่านั้นไม่มีพระ ข้อที่ 8 ระวังที่เดินป่าให้สังเกตดูงูดีๆ มันเป็นสิ่งที่นำโชคและเตือนภัยได้ดี ข้อที่ 9 ถ้ามีเหตุร้ายหรือภัยอันตรายที่ไม่คาดคิด ให้นำปลาไปปล่อยในแม่น้ำและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ข้อที่ 10 ทุกๆเช้ามืด นั่นก็คือตอนตี 5ให้นำอาหารไปเซ่นไหว้เปรตตรงหน้าศาลหากไม่ทำตามเปรตจะร้องจนแก้วหูของคุณแตกหรืออาละวาดคุณ แค่นี้แหละครับ
วินและจีโน่ได้เดินเข้าไปในโบสถ์และเตรียมที่จะเริ่มทำความสะอาด
ไม่ใช่เคลียร์เตียงนะ
เออ
โน่ทำไมเราถึงต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะโน่
ไอ้พวกกล่องไม้น่าจะไม่ต้องนะอุ้ย
ฮะอะไรนะ
ทำไมเราถึงต้องมาทำ
พวกกล่องไม้น่าจะไม่ต้อง
อะไรอย่างนี้เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เข้ามาหลบฝน
ถามใครได้บ้างเนี่ยมีใครคนไหนเป็นเด็กวัดเนี่ย มีไหมเนี่ย
คนในเด็กวัด
ก็จะมีคนที่หัวออกเหลืองๆกับ
ไอ้นี่แล้วกัน
ครึ่งขาวครับ
ดูรู้เยอะดีเอ้ยนายไอ้พระพุทธรูปอยู่ตรงไหนอะ
พระพุทธรูปนั้นเหรออยู่หลังเมนฝั่งตรงนู้น
มาเดี๋ยวพาไปก็ได้ปะ
เฮ้ยตรงนู้น
ถ้าอยู่ข้างล่างฝนตกอยู่ข้างนอกฝนหยุดตกอะไรวะเนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้คิดว่ากลับตอนนี้ยังทันอยู่นะ
จริงพี่
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
เออ
จริงนี่ว่า
ไอ้เหี้ยพี่ถ้าพระพุทธรูปไม่ถ้าพระพุทธหันหลังให้คุณแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวชิบหายแล้วพี่ แล้วทำไงวะพี่
เฮ้ย ไอเด็กวัดเมื่อกี้หายไปไหนวะ
เอ้า
โอ้ไอเด็กวัดมันหายไปแล้ว
เออใช่พี่มันหายไปไหนวะเอ้ยแต่ในกฎเขาบอกว่า ต้องกั้นหายใจให้กั้นหายใจกลับมาที่ไปแล้วก็ต้องจุดธูปเพื่อเป็นการบูชา
อ้าว
เป็นไรพี่วิน
อย่าหันหลังไปนะ
อะไรพี่วิน
ก็เลยจะไล่หัน
เออ โอ้โหเรากลับเลยว่ะพี่ อืม
วิ่งโดวิ่ง
วิ่งเลยพี่แหวแล้วพี่ผมแหวแล้วผมไม่อยู่แล้วพี่ แหวแล้วแหวแล้ว
อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนผมใช่ไหมพี่
เห็น เฮ้ยพวกนาย
ฮะ
อืมว่าไง
ที่นี่มีเปรตด้วยเหรอ
มันแบบโคตรสูงเลยเมื่อกี้อ่ะแบบ มันมีบอกว่าจุดพระพุทธรูปเพื่อประการบูชาอย่างเงี้ย ไอ้ทำไงอ่ะ
อ่าในนี้มีอยู่มาเอาไหม
ไหนไหน
เราไม่จุดธูปนะ
นี่เอาไปแท่งเดียวพอละ
แล้วพวกแกจะจุดไว้ตรงไหนเนี่ย
ไปตรงหน้าเมนไหม
อืมใครก็ได้ไปใครมีที่กระถางธูปเอามาให้ด้วย ต้อง
ไปกันหมดนี่เลยไป
เออไปกันหมดนี้เลยไปกันหมดนี้เลย
ปากดี
เออแป๊บนึงดิ เออแหมนี่เลย
โอเค เอ้ย แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
เออ
เออเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เออว่ะได้ยินเสียงจริงด้วย
เอ้ยเสียอะไรวะ
เฮ้ย
เหมือนระฆังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงเขาสวดด้วยอ่ะ
แปลก
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
ๆเอ้ย
มาจากตรงโบสถ์ที่เรามา
อะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน
ไหนไหนไหนมาไหน
ป้าลองเดินไปดูป่ะ
ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะเดินไปเลย ผมมีไฟฉายนำไป
เฮ้ยไฟฉายเข้าเลย
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ยพระเหรอ
หาจริงปะเนี่ย
พระจริงพระปลอมเนี่ย
เฮ้ยพี่วินอย่าพึ่งนะพี่วิน
ฮะทำไมก็พระไม่ใช่เหรอต้องกราบปะ
ไม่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  กฎมันมีกฎในสมุดห้ามคุยกับพระสงฆ์ทุกรูปไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม
หลังจากที่เสียงทุกอย่างได้เงียบลง พระสงฆ์รูปนั้นก็ได้หายตัวไป
เฮ้ยโน่เอาไงเออ
อ่ะ
โนโนฮะ
ฮะเอ้า
เฮ้ย
หายไปไหนหมดอ่ะ
คุณหัวเหลืองดำเขาหายไปไหนหมดอ่ะ
พวกนายทำผิดกฎแล้วที่นี่เราไม่มีพระ วัดแห่งนี้ไม่มีพระ พวกนาย จะต้องไปปล่อยปลา
ปล่อยปลาปล่อยทำไมอ่ะ
เอาปล่อยที่ไหนปล่อยยังไงงง
ที่แม่น้ำ
แล้วไหนปลา
เนี่ย
เอานี่ปลาในถังน้ำนี่
เออ เอาพี่เอาไปพี่เอาเลย แล้วแม่น้ำ
เราต้องรีบไปปล่อย เดี๋ยวนี้
รู้ เออเออรู้ทางไปไหมครับ
อยู่ตรงห้องน้ำ แล้วไปซะ
เออ
โอ้ย แล้วโอ้โหเอาแล้ว
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ไปซะ
โอ้ไปไปไป
โอ้โหน่ากลัวว่ะแล้วห้องน้ำอยู่ไหนวะพี่
เฮ้ย นั่นปะ
ไหนไหนไหน
ข้างหน้าเห็นปะ
ไหนวะ ไม่เห็นเฮียอะไรเลยไปข้างหน้าก็ได้โอ้ยฝนตกอีก
ตาพี่ดีมาก
แล้วฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ยพี่
นี่ไง ใช่ปะตรงเนี้ย
เออว่ะห้องน้ำ
นี่ไง นี่ไงแม่น้ำ
อ๋อนี่ไงแม่น้ำ
เออ
อ๋อ
ไปนะ
ไปเลยไปเลยพี่
โอเค
เออ
น่าจะเรียบร้อยแล้วโน่นนะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วพี่
เฮ้ยโน่
ฮะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืมอืมแปลกๆว่ะพี่
อะไรอ่ะพี่มองไม่เห็นอ่ะ เออแปลกๆว่ะต้นไม้เหรอ
อะไรดำๆวะมันไม่ใช่ต้นไม้นะพี่
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันขยับเลยพี่มันขยับพี่
ไม่ใช่เหรอ
พี่มันขยับ
เอ้าคืออะไรอ่ะ
ไปแล้วแต่ไม่รู
ต้นไม้เหรอ
้
เฮ้ย เอ้ากลับมาแล้วเหรอ
เอ้า เอากลับมาแล้วเหรอเอาแล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นเหรอคนอื่นเขาไปข้างนอกคุยกันนิดหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย ไม่ใช่เช้า
แล้วเมื่อกี้อะไรไม่แล้ว
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ใจเย็นดิใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้แล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะมาเนี่ย
หลังจากนั้นทุกๆคนทยอยกลับเข้ามาจนครบ แล้วเราก็ได้ถามเด็กวัดว่าสิ่งที่พวกเราเห็นคืออะไร
เจ้าอย่าไปพูดถึงพวกมัน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ข้าบอกไม่ได้
เฮ้ย ตอบไม่ได้ด้วยพี่
หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนเพื่อรอเวลาให้อาหารเปรตในตอนเช้า
ผม
อุ้ย
ว่าไม่ได้ตลก
อืม
ของกินอร่อยจัง
เอ้ยอยากกิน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 
เออ อยากกินจังเลยอ้าว
อยากกิน อยากกิน
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้ย
มันอะนี่มาอาหารไว้ถวายเปรต กินเถอะ
ฮะ ถวายทำไมอ่ะ
ตลกละเป็ดอะไรดิ
กด
ไอ้เป็ดตัวเดียวเจอเนาะ
ไม่รู้กดเขาบอกมา
กดอะไรอยู่วะเลิกเชื่อกดบ้านนั่นเถอะ
กดเถอะ
ฟังเลยกดพวกนั้นทำให้นายพวกนายประสาทหลอนเอานะ
ไม่แต่ผมว่าน่าต้องเชื่อแล้วพี่ถ้าไม่เชื่อไม่ได้ว่ะ
ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
เฮ้ยจะเช้าแล้ว
อ๋อจะเช้าแล้วเหรอ
เออเฮ้ย
เอ้ย
แล้วอาหารวันนี้ จะถวายเป็ดอะไรเดี๋ยวช่วยมา น่าจะได้มั้ง
เออ
อ่ะเรียบร้อยนะ
อ่าเรียบร้อย
หนึ่ง
อ่า
เสร็จสักทีนะ
อืม
จริง กว่าจะเสร็จพี่โคตรเหนื่อยเหนื่อยจัดเลย
ที่เหลือก็แบบไป
อะไรอ่ะ
อะไร
มา
อะไร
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 ฮะ
มาดูอาหารเฉย
ฮะ
เอออ่ะ
แล้วไปเรียกทำไมอะ แปลกๆเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
อะ
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยหนีดิหนีดิเฮ้
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
ย เฮ้ย
หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครได้ข่าวคราวของพวกเขาอีกเลย จบบริบูรณ์